เตี๋ยว เส้นใหญ่ คั่วไก่ เผยเคล็ดลับส่งให้กับพี่ยุทธ
ยุทธเคยทำอาหารออกทีวีไหมครับ
ไม่เคยฮะนี่ครั้งแรกเลยฮะ
สู้แล้วสู้
โอ้โหนี่ไหวไหมฮะ
ไหว
นี่มันออก
สบายมาก อ่ะเข้าสู่ ก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่ คั่วไก่
ความความพิเศษของคั่วไก่อันนี้มันต่างจากคั่วไก่อันอื่นยังไงครับคุณหรีด
ความพิเศษคั่วไก่อันนี้จะต่างจากที่อื่นหนึ่ง แน่นอนไก่หรีดจะต้องนุ่มละมุนขาว ขาวเลย อันที่สอง ตัวเส้น วิธีการผัดเส้นของหรีดเนี่ยมันหอมตั้งแต่ยังไม่ใส่ไก่กินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว
นี่เอาแล้วเหรอ เริ่มแล้วเหรอ
ใช่เลยครับ
เริ่มไม่เริ่มก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเล่าให้ฟัง
ไม่คุณหรีด คือเพื่ออะไรให้ผมมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยไอ้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อ้าว พี่ยุทธเป็นคนบอกหรีดผมอยากรู้จังเลยว่า
คือคั่วไก่เนี่ย
คำว่าหอมกระทะคืออะไรใช่ไหม
คั่วไก่เนี่ยผมบอกคุณหรีดก่อน
อืม
คือมันทำยาก
ยากยังไง
เพราะ
ยากตรงไหนก่อน
กลิ่นกระทะ
กลิ่นกระทะอันดับที่หนึ่ง
ใช่
ค่ะแต่เวลาพี่ยุทธทานก๋วยเตี๋ยว
คือถ้าไม่มีกลิ่นกระทะมันจะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ถามหน่อยเวลาพี่ยุทธทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่พี่ยุทธได้อรรถรสลิ้มรสรู้ว่ามันมีอะไรมั่งเอาแค่นี้ก่อน
เส้นใหญ่ไก่ แล้วก็มีปลาหมึกแช่
อืม
แล้วก็ไข่
อืม
นี่แหละมันมีแค่นี้แต่ว่าทำไงให้มัน
อ่า
คือมันไม่มีอะไรนะวัตถุดิบอะไรไม่เยอะ
ใช่มันมีแค่นั้นจริงๆนี่ไง
แต่มันยากตรงกระบวนการ
นี่ไง มีปลาหมึก
อ้าวนั่นไง
มีไก่
ฮะ
มีไข่
ใช่ฮะ
ใช่ไหมพี่ยุทธ
อ่า
แล้วก็มีเส้นใหญ่
อ่า ใช่
นี่
อันนี้เราเรียกว่าเป็นเครื่องเคียง
เครื่องเคียง
อันนี้เรียกว่าเครื่องเคียง
ใช่
ไอ้ปังโกตัวเล็กเนี่ยเครื่องเคียง
อันนี้ต้องมีต้นหอมต้องมีต้นหอมไม่มีไม่ได้นะคะเพราะว่า
อ่า
มันหอมสมชื่อว่าต้นหอมก็ต้องหอม
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้ก็คือไก่แล้วแต่ว่าจะเอาเนื้อหน้าอกหรือว่าจะเอาเนื้อสะโพกเรามีให้หมด
อะไรดีกว่า เนื้อสะโพกน่าจะดีกว่าเพราะมันมันฉ่ำกว่า
จริงๆเนื้อเนื้อเนื้อสะโพกอร่อยฉ่ำกว่าแต่เนื้อหน้าอกหรีก็สามารถทำให้อร่อยฉ่ำเหมือนสะโพกได้
อื ม
นั่นน่ะคือกรรมวิธีที่วันนี้จะมาเผยเคล็ดลับส่งให้กับพี่ยุทธ
อืม
อืมเมนูนี้แต่มันยังไม่จบ
อ่ะ ก็
อันนี้คือขาดไม่ได้
อะไรฮะใช้โป๊
อ่านมไม่ใช่
ตั้งชาย
yes
ตั้งชายนี่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะ
ถูกต้อง
ไอ้ผมเพิ่งรู้เนี่ยเขาใส่ตั้งชาย
ตังฉายต้องใส่ตั้งแต่ตอนนี้เลยใส่หน้าบัตรนี้เลย
คลุกลงไปในเส้นใหญ่เลย
คลุกลงไปในเส้น
เส้นใหญ่เลือกไงพิเศษไหม
อ่ะเส้นใหญ่ต้องเลือกพิเศษไม่ใช่น้ำมันเกาะเยอะๆอย่างนี้เราก็ไม่เอาและ
อันนี้ดูน้ำมันน้อยนะ
และและเส้นต้องไม่หนาหนา เส้นต้องมองเห็นทะลุนิดหน่อยถ้าของเมืองจีนนี่ transparent เลยซึ่งเดี๋ยวอันนี้จะไปคั่ว คั่วก๋วยเตี๋ยวเพราะชื่ออยู่แล้วว่าก๋วยเตี๋ยวคั่ว
ครัวที่ไหนฮะไปไปเราไปครัวกัน
นี่คั่วตรงนี้เลย
คุณหรีด มันทำไม่ได้
พี่ยุทธ
คือมันต้องใช้กระทะเหล็ก
เชื่อหรีด อันนี้เหล็ก
เหล็กที่ดำที่มันผ่านการเผามาอย่างรุนแรงยาวนาน
อ๋อพี่ยุทธขา
แล้วก็ใช้ไฟแรงแล้ว
เราไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรกันขนาดนั้นอันนี้เรามาในอีกหนึ่งรูปแบบแต่หรีดรับประกันเลยว่า
อันนี้กำลังบอกว่าเป็นคั่วไก่แบบสมัยใหม่ modern
คั่วไก่แบบได้กลิ่นหอมกระทะเอาแค่เนี้ย
อ่าเดี๋ยวพิสูจน์กันว่าทำยังไง
พิสูจน์พิสูจน์อ่ะ
ถ้าเกิดคุณทำให้คุณหรีดทำให้มี
กลิ่น
กลิ่นน้ำกลิ่นกระทะไม่ได้
อืม
คุณหรีดให้อะไรผม
เชื่อไหมว่าหรีดไม่อยากให้พี่ยุทธต้องเสียพนันหรีดเพราะหรีดรู้อยู่แล้ว
โอ้
ว่าของหรีดมีกลิ่นกระทะแน่นอน
มีเหรอ
ขอพูดไปเนี่ยท้าไปเนี่ยเสียเปล่าๆเอามาคนละหมื่นจานเนี้ยหมื่นหนึ่ง
นี่จะเป็น
มา
รายการทางโทรทัศน์ ห้ามเล่นการพนันคุณหรีดห้ามเล่นการพนัน
มันไม่
แต่แต่
มันไม่ได้หมื่นแล้วมันไม่มัน
แต่คนดูดีกว่า
อืม
ท่านที่ติดตามอยู่ทาง YouTube
ค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงบทจบเนี่ยคิดว่าไม่ใช่เตาเหล็ก
อืม ไม่ใช่เตาเหล็กอืม
ไม่ใช่กระทะเหล็กเนี่ย มันจะก่อให้เกิดกลิ่นกระทะได้ไหม
อ่า
เพราะคั่วไก่ถ้าไม่มีกลิ่นกระทะมันก็ไม่เรียกว่าคั่วไก่
ถูกต้องมันจบเลย
อ่า อ่า
ก๋วยเตี๋ยวคั่ว แล้วคั่วอะไรคั่วไก่
อ่า
พี่ยศที่เมื่อกี้พี่ยศบอกว่าจะเอาเนื้อสะโพกดีหรือจะเอาเนื้อหน้าอกดี
อันนี้คือสะโพก
อ่า
อันนี้คืออก
แล้วหมักอะไรคะ จดเลยนะคะมันไม่ได้มีอะไรมากมายไข่ขาวค่ะ
ไข่ขาวอย่างเดียว
เพราะยังไงเราจะต้องตอกไข่อยู่แล้วถูกไหม
อ่าเอาไข่ขาว
เอาไข่ขาวแต่ไม่ใช่มาทั้งฟองนะเอามากระจิตเดียวเพราะว่ามันจะทำให้ไก่นุ่ม ตามด้วยพริกไทยตามด้วยซีอิ๊วขาว
คือคือไข่ขาวธรรมดาเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
ใส่ลงไปนิดนึง
เนี่ยเช่นเช่น มันหยิบก็ได้แล้วเนี่ยไหมพี่ยุทธ
อ้าวไข่แดงแตกแล้วนั่นน่ะ
ไม่ไม่เป็นไรเอามาแค่นี้พอละ
อ่า
คลุก นี่เขาเตรียมมาเพื่อจะเอามาให้เราคลุก นี่อ่ะพี่ยุทธใส่พริกไทยให้หรีด
ฮะ ผมชอบเยอะ
อ่าชอบเยอะอ่าตามด้วยน้ำมันงานะจ๊ะอันนี้เยอะไม่ได้เยอะไม่ได้
น้ำมันงาเลือกได้ไหมเลือกได้ไหม
อะไรนะ
น้ำมันงา
เลือกได้แต่ว่าอันนี้ของเขาง่วนฝีมือเขาเจ๋ง
เยอะไหมฮะพอแล้วยัง
อีกนิดนึงอ่าต่อไปซีอิ๊ว ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นเฉพาะซีอิ๊ว
อ่าซีอิ๊วเลยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาว
เราไม่ใช้น้ำปลา
ไม่ใช่น้ำปลา อ่าขยำเลย จบแล้ว
แค่นี้นะฮะเพราะฉะนั้นมีแค่นี้นะวัตถุดิบ
แค่นี้เท่านั้น อ่า
พริกไทย
จบแล้วจบแล้ว
น้ำมันงา
ใช่
แล้วก็ซีอิ๊วขาว
ถูกต้องอืมไข่ ไข่ขาว
ไข่ขาวก่อนไข่ขาวลงไปนิดนึงเพื่อให้มันมีการทำให้มันนุ่ม
อ่า ใช่ ทำให้มันนุ่ม
ใส่นิดเดียวแต่ปริมาณไก่ขนาดนี้พอแล้ว
พอแล้วจบแล้วแค่นี้นี่คือทำการหมักหมักผ่านไปห้านาที อันดับแรกนะคะเรา
กระทะร้อนขนาดไหนยังไงอ่ะก็บอก
อย่าเพิ่งใจเย็น ต้องปรุงน้ำซุปก่อนน้ำซอสสำคัญมาก
เฮ้ย
เพราะตัวซอสที่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เกี่ยวอะไรกับน้ำซอส
น้ำซอสไม่มี
ก็เราใส่ลงไปผัดแล้วก็ใส่ซอสเลย
ไม่ได้ค่ะสัดส่วนมันต้องอร่อยตั้งแต่แรกและซอสนี้เพื่ออะไรคะพี่ยุทธ
ฮะ
คุณทำครั้งเดียวนะพี่ยุทธค่ะสามารถเก็บไว้แล้วก็ทำเมื่อไหร่ก็ได้กี่จานก็ได้
เหมือนกำลังบอกว่าเหมือนซอสผัดไทยเหรอ
ใช อันดับแรกอ่ะเทนี่นี่นี่
มา
น้ำมันหอย
นี่คือทำซอสใช่ไหมฮะ
ทำซอสทำซอสน้ำมันหอยน้ำมันหอยอ่ะอ่ะน้ำมันหอย
น้ำมันหอยน้ำมันหอย
อ่ะใส่ลงไปน้ำมันหอย อืมใส่ไป ไปเรื่อยๆเราต้องนึกถึงก๋วยเตี๋ยวเราจะกินเผื่อพ่อเผื่อแม่เราเผื่อญาติเผื่อพี่สาว
คือถ้าจะทำอาหารต้องคิดไปถึงบรรพบุรุษอย่างนั้นเลยฮะ พอหรือยังฮะ
แน่นอน พอพอพอ
น้ำมันหอยจบ
ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปอีกอีกอีกต้องเค็มนิดหน่อยไปอีกหน่อย อ่ะหนึ่งสองสาม อีกที่ เสร็จปั๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ
น้ำปี๊บหรือปึก
น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึกได้แต่ไม่ใช่น้ำตาลทรายขาวอ่าพี่ยุทธคนไป
ก็ได้ กุหลีปล่อยเดี๋ยวไม่อร่อยถ้ากุหลีทำอ่ะ
อ่า อร่อยรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็อร่อย ชัวร์
กุหลีมันไหม้ฮะ
ไม่ไม่อะไรยังไม่ทันไรตื่นเต้นขนาดนี้
มือสั่นแล้วเนี่ย
จะสั่นทำไมล่ะคุกเลยเร็วๆรีบคุกคุกคุกเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยุทธเคยทำอาหารออกทีวีไหมครับ
ไม่เคยนะนี่ครั้งแรกเนี่ยฮะ คือจับมัดมือเนี่ยมัดมือชก
เนี่ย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 ลีลีรถไฟแล้วอ่ะลองดมสิหอมไหม
หอมแล้วเนี่ยฮะ
อืมแล้วมันต้องได้หนืดหนืดแบบนี้ด้วยนะอ่าเห็นไหม อืม
ต่อไปคือการลวกไก่นะครับ
พับเลย ค่ะลวกไก่ใส่ธรรมดาเลยพี่ยุทธ
อ่ะ
อ้าวเอานี่เตรียมไว้ให้เนี่ย
นี่ฮะ
เนี่ยพอเดี๋ยวลวกปั๊บแล้วเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้
เอาผมใส่นี่ใส่เลยนะ
อ่าเดี๋ยวที่ยังไม่เดือดเลย เดี๋ยวอ่ะเหม็นหมดไม่ได้ใจเย็นนิด
นี่เป็นเคล็ดลับเหมือนกัน ถ้าเป็นเนื้อสัตว์อย่าใส่ตอนน้ำไม่เดือด
ใช่ แม้เดือดไหม
เดือดแล้วฮะเพราะฉะนั้นใส่ลงไปเลย
ล้าน ใส่ปั๊บ
ค่อยๆใส่ไหมหรือว่าลงไปเลยเลย
ไปเลยเปี้ยงเลย ลงหมดนั่นน่ะอ่า ปึ๊บ จบ
แล้วเราจะพยายามไม่คน
คือคนหรือไม่คนไม่แปลกค่ะก็คือพอเดี๋ยวขวาปั๊บเอาขึ้นเก็บเลยต้องสุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ยุทธ ร้อยก็ไม่เอาเพราะเดี๋ยวจะต้องไปอยู่ในสุกกับก๋วยเตี๋ยวจะดีกว่า
เอาละ ได้แล้วนะฮะ
อืมเอาขึ้นนะอ่ะพี่ยุทธเทใส่หม้อเลย
คุณหรีดไม่ทำอะไรเลยครับวันนี้
อ้าวพี่ยุทธพี่ยุทธละทำละวันนี้วันนี้หรีดเป็นคุณครู
ฮะ
อ่า ศิษย์ต้องฟังครูนะคะอืม ไปต่อ
อ่ะตอนนี้เราจะเริ่มกระบวนการที่คุณหรีดบอก
ทุกอย่างต้องรวดเร็วมากพี่ยุทธ
นะฮะ
เออระเหยลอยชายไม่ได้เลยทุกอย่างเลยจะเอามาเข้าใกล้พี่ยุทธเต็มที่
เพราะฉะนั้นน้ำมันเปิดไฟยังฮะ
เปิดไฟนะ
ฮะ
อันดับหนึ่งเทไข่ ลงเลยค่ะให้ไม่ให้ได้กินไข่เจียว
ผมว่ายังนะ
เลาะได้แล้วเร็วๆเดี๋ยวไม่
ถ้ามันผิดอะคุณหรีด
ไม่ผิดอ่าเอาเร็วๆตีไป อ่าตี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 ให้เหมือนไข่เจียว อ่าตามด้วยก๋วยเตี๋ยวแล้วอ่าก๋วยเตี๋ยวแล้วปรึบลงไปอะไรที่มีตังฉายลงให้หมดอีกหน่อย โอเคญาติโกโหติกา
นี่เหมือนเราเล่นเกมโชว์ยังไงชอบกลไม่ได้ทำอาหารแล้วเนี่ย
อ้าว อ้าวพอละพอละพอพอ เอาผัดก๋วยเตี๋ยวเลยตอนนี้อืม อ่าผัดไป
คือคุณหรีดอย่าแปลกใจว่าผมจะคล่องแคล่วผิดปกติที่คุณหรีดคาดเอาไว้นะฮะ
ดูเหมือนคล่องมากเลย
ไม่ใช่ดูเหมือนมันดูคล่อง
เออทำไปทำอะไรมาเหรอเนี่ย
โอ้ผมเผลอๆปุ๊บแอบทำครัวฮะ
จริงเหรออ๋อ
จริงฮะ
นี่เดี๋ยวกลิ่นจะมาแล้ว พี่ยุทธคนไปคนไปเรื่อยๆอย่าทำให้ก๋วยเตี๋ยวขาดนะเสียชื่อหมด
เพราะฉะนั้นเคล็ดลับจริงๆอยู่ที่ตังฉ่ายแล้ว
no มันไม่ใช่อยู่ที่ตังฉ่ายอย่างเดียว
ผมว่าพอแล้วนะฮะ
อยู่ที่ตังฉ่ายอยู่ที่เส้นอยู่ที่ไข่อยู่ที่คน เนี่ยกลิ่นมาแล้วพี่ยุทธ
อยู่ที่คนหรืออยู่ที่คนทำ
คนทำกับคน
อ๋อ
<laughs> อ่ะ
มาแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้วฮะ
มาแล้วนะโอเคพี่ยุทธถามหน่อย รีดดับไฟ
ฮะ
ดมซิได้กลิ่นกระทะไหม
มาแล้วฮะ
นี่ไงไม่ใช่กระทะเหล็กนะเห็นไหมพี่ยุทธ
อืม
แต่กลิ่นมาแล้ว
เพราะอะไรอ่ะ
นี่หรีดไม่ได้ใส่อะไรเลย
เพราะอะไรฮะ
ความร้อน เราต้องเล่นไฟให้เป็นที่เขาพูดต้องเล่น
ความร้อนถึง
ความร้อนถึงเส้น มีแววมีแววมีแววเพราะว่ามือมือไม่หยุดนะแล้วก็รู้จักช่างสังเกตนี่คือจุดเด่นของพี่ยุทธนะช่างสังเกตอ่ะ
ผมผมยังไม่ได้สังเกตอะไรเลยคุณหลี
ไม่ใช่อ้าวละหลีดหลีดจะลดไฟอืม
อ้าวตอนนี้
อ่ะ
จะใส่ยังไงต่อ
ตอนนี้หลีดับไฟนะพี่ยุทธหลีกำลังจะต่อก็คือพ่อหลีจะเอาไอ้นี่ลงละ ปลาหมึกแช่ขาดไม่ได้ทีนี้ก่อนที่จะปลาหมึกแช่
ปลาหมึกแช่ นี่ไง สังเกตไหม กระเทียมเนี่ย
มาทีหลัง
ถ้าเราทำเนี่ยมันต้องเอากระเทียมลงไปใส่น้ำมันก่อน
ก็ไหม้เลยกว่าจะคั่วเสร็จป่านนี้กระเทียมเป็นสีดำๆหมดแล้วไหม้แล้ว
อืมกระเทียมที่หลัง
ไม่อร่อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวกระเทียมจะตอนนี้แหละค่ะพี่ยุทธ
อ่าตอนนี้มีปลาหมึกแช่
ปลาหมึกแช่กระเทียมน้ำซอส
กระเทียม น้ำซอส
เดี๋ยวจะไปแล้วก็ไก่เนี่ยอีสี่อย่างเนี่ยเดี๋ยวจะไล่เลย
อ่า
ไล่อย่างนี้แต่ว่าลีจะขยับก๋วยเตี๋ยวไปตรงนี้
นี่ยังไม่ได้เปิดไฟนะ
ขยับก่อนนะ อ่าไม่ได้เปิดไฟตอนนี้จะเปิดไฟแล้ว
อ่าขยับก๋วยเตี๋ยว
ขยับก๋วยเตี๋ยวเมื่อทันทีที่ขยับก๋วยเตี๋ยวกระเทียมจะลงน้ำมันหลีก็จะลงนิดหนึ่ง และตามด้วยกระเทียมทันทีพี่ยุทธ ไม่ต้องเยอะ
อ่า
อ่ะ เสร็จปั๊บหลีก็จะตามด้วยปลาหมึกแช่ อ่ะพี่ยุทธคนได้เลย
คนรวมหรือว่า
คนรวมเลย
คนรวมก๋วยเตี๋ยว
อ่ะคนเลยคนเลย
นี่ผมคิดแบบบ้านๆเนี่ยนะผมมักจะทำแบบนี้
คนได้ละ คนเลยคนเรียบร้อยละตอนนี้หลีจะใส่ไก่ละ
เพราะฉะนั้นกระเทียมทีหลัง โอ้หอมหอมกระเทียมเติมแล้วฮะ
อ่า
ไก่ตามมา
อ่ะไก่ตามไป เอาเยอะเอาน้อยล่ะ
พอแล้วฮะ
อ่ะ แล้วน้ำซอสที่เราทำอ่ะพี่ยุทธ
ฮะ
เนี่ยแหละใส่ตอนนี้แหละอ่ะไปคลุกเร็วมือเร็วๆเลยเร็ว อืม ต้องมือต้องเร็วแล้วเนี่ยอ่ะ
นี่ยังไม่เร็วอะฮะ
ยังไม่ได้อืม
ผมก็ยังกลัวขาดไงคุณหลี
อ้าว ยังเร็วไม่พอไม่ได้ก็ต้องอย่าขาดดิอ้าวเร็วสู้เร็ว
โอ้โหนี่ไหวไหมฮะ
ไหว
นี่มันออก
สบายมาก เอา
แล้วแก้คุณหรีดก็มาชนขาผมเนี่ย
เอาเร็วๆพี่ก็อย่าประขาไปชนเก๊
ไม่มันเป็นมันมันต้องทำให้มันเข้าไง
เอาเอาเร็วเร็วเร็วนี่แหละโอ้โหเร็วเร็วเร็ว
ไม่ไหมฮะ
ดูท่าแล้วจะไหม อ่ะต้นหอมลง อืมหอมสมชื่อพริกไทยลง
ต้นหอมลงแปลว่าขึ้นแล้วนะครับ
จะขึ้นแล้วแต่ ขอหอมนี่หน่อยนะเหล้าจีนเหล้าจีนเยอะเยอะเยอะพอละจบ
อะไรฮะ โอเคครับ
เสร็จสิ้นแล้วพี่ยุทธ เอายัง กลับอีกที
เดี๋ยวครับคุณหลี
อืมเออกลับอีกรอบนึง
โอ้โหเหล้าจีนมันเพิ่มกลิ่นนะ
อ่ากลับอีกทีเอาละโอ้โหจานนี้สุดยอดมากสุดยอดได้
ได้ไหมฮะ ไม่ใส่น้ำปลาอะไรเลยนะ
หอมมาก อยากใส่ไหม
ไม่ต้องฮะ
ไม่ใส่จบแล้วอันนี้พี่ยุทธแล้วก็ทานกับปลาท่องโกจอยมาชิม
จอยมีอะไรพูดตรงๆเพราะทั้งหมดนี้เป็นความรับผิดชอบของคุณหลีด
ไม่เสียใจเนอะ
เป็นละครรับผิดชอบของคุณหลีดเท่านั้น
No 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 no
ดีแล้วแต่ว่าคนทำอ่ะบางทีก็ต้องแบบอยู่ที่คนทำด้วย
อ่าพี่ยุทธชิมดิ
คุณจอยก่อน
ไม่
อ่าจอยจอยชิมดิ
ครูก่อนสิคะ
คือคุณหลีด
ชิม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 
สำหรับผมเนี่ยถ้ามันไม่อร่อยผมจะพูดตรง
เออ ขออนุญาตถอดมาสนะจ๊ะ
ๆนะฮะ
แต่ว่ากลิ่นได้นะ โอ้โหใช่เลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ขอชิมก่อน พี่ยุทธ ยกนิ้วขนาดเพิ่งทำครั้งแรก
มันสูตรอยู่ที่คุณหรีด
ไม่ขึ้นอยู่การทำด้วย
จอยฮะจอยจอยจอย
การทำด้วย
จอยอ่ะมีอะไรพูดตรงๆ
พี่จิมพี่จิม
ไม่เค็มไม่เค็ม รับประกันไม่เค็ม กำลังดีทานได้ทุกคน แต่ว่าปกติก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ต้องทานกับซอสศรีราชา
อ๋อ เขาจะไม่ให้รสจัด
ไม่ได้รสจัดรสจัดไม่ได้เพราะต้องทานกับศรีราชา
เขาจะแบบซอสซอสพริก
ใช่ใช่ซอสพริก อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว ดีดีกล้าพูดเลยนะว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ กระทะนี้ ไม่แพ้มิชลินค่ะ บอกเลยว่าอร่อยจริง แล้วทานได้ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ทานได้ทุกคนนี่อร่อยครบครอบครัวเลย
อืม
แต่ถ้าเราอยากให้แบบอร่อยแบบเพิ่มรสชาติไทยขึ้นมานิดนึงตอนจะขึ้นคุณแบ่งแล้วเก็บไว้ให้เด็ก
น้ำปลา
แล้วคุณใส่น้ำปลาแล้วเติมพริกไทยอีกนิดนึง yes
ตกลงใครแพ้ครับเมื่อกี้
ของผมแพ้
หมื่นหนึ่ง
ไม่ได้การพนัน อ้าวนี่คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สูตร คุณหรีดและพีพันธ์ซึ่งสามารถอร่อยได้ง่ายๆด้วยสองมือเรา
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องมีประสบการณ์อย่างผม
ค่ะ
ก็ทำได้อร่อย
ค่ะ
เพียงแต่ว่าต้องจดสูตรของเราเอง
อืม
เมื่อสักครู่
แต่เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
คุณ คุณหรีดไม่ได้บอกเป็นอัตราส่วนแต่ว่าด้วยความชำนาญ
ค่ะด้วยความชำนาญ
แต่ว่าความจริง
อืม
ถ้าดูตะกี้ก็จะรู้หลัก
อืม
มันไม่ได้ยากอะไร
มันไม่ได้ยากตัวน้ำซอสสำคัญ
นะฮะ อ่า
อืม
และนี่คืออาหารไทยซึ่ง ความส่วนตัวผมนะ
ค่ะ
มันมีมิติของการทำแต่ละอย่าง
ค่ะ
สังเกตไหม ก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เอาตังใส่ลงไปคลุกก่อน
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อืม
ไก่อีกท่อนหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
หมักต่างหากด้วยไข่ขาวพริกไทยน้ำมันงาซีอิ๊วขาว
อืม ค่ะ อืมซีอิ๊วขาวจบ
ถูกไหมฮะอันนี้คือท่อนที่สอง
อืม
ท่อนที่สาม
อืม
ทำซอส
อืม
ใช่ไหม
ใช่
น้ำมันหอย
ค่ะ
ซีอิ๊ว
ค่ะ
น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึก
ค่ะ ถูกต้อง
นี่อีกท่อนหนึ่ง
ใช่
แล้วค่อยมารวมกันสุดท้าย
อยู่ที่ในกระทะ
โดยเริ่มจากน้ำมัน
อืม
ใส่ไก่
อ่า
พริกยีนิดนึง เอาเส้นลงพอลงปุ๊บ ผัดสร้างกลิ่นกระทะจากตรงนี้แล้ว
ใช่
พอเสร็จปุ๊บได้กลิ่นกระทะปุ๊บ
อืม
นะฮะไก่ลง
อืม
ผัดให้เข้ากัน
ใช่
แล้วน้ำซอส
ก่อนไก่ลงกระเทียม
อ่ะกระเทียมเนี่ยเห็นไหมลืม
อ่าก่อนไก่ลงต้องมีกระเทียม
นะฮะ
อืม
มีกระเทียมด้วยกระเทียมที่ไม่ใส่กระเทียมก่อน
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันนิดนึงกระเทียมลงปลาหมึกลง
ใช่ ค่ะ
ผัดแล้วไก่ลงเพราะไก่สุกอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่แล้วก็ซอส
และน้ำซอส
ใช่
แล้วผัดรอบสุดท้าย
ค่ะ
ให้เข้ากันซึ่งขั้นตอนนี้มันยากเพราะน้ำซอสมันเหนียว
อืม ค่ะ
เหล้าจีน
อืม
อันนี้แอบบอก
อืม
เป็นเป็นเคล็ดลับ
เป็นเคล็ดลับมันจะหอมมาก
สุดท้าย จะจบปุ๊บ
อืม
จะจบแล้ว
อืม
ต้นหอม
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
และถ้าอยากจะมีความเป็นไทยหยอดน้ำปลาขึ้นเลย
ใช่เลยถูกต้องเลยนักเรียนคนนี้ให้ไปเลย ร้อย
อ่ะขอบคุณครับบุหรี่ที่ให้ความรู้วันนี้นะฮะ
ยินดีค่ะอยากให้ไปลองทำนะคะอร่อยจริงๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และสั่นกระดิ่งให้หน่อยนะคะ